โอเค ลบออกไปหลายละ อ่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบนะครับ อันนี้ช่อง Kru M Chanayus นะครับ มื้อนี้กลับมาบ้านนะครับ มาไหว้พ่อไหว้แม่วันเกิด ก็เลยมาถือโอกาสมาไฮ่มานาของพ่อใหญ่แม่ใหญ่สมัยแต่ก่อน แต่ตอนนี้ก็เป็นฮ่องนาฮ่องหยังไปหมดแล้วนะครับ มาเบิ่งต้นบักขามครับ ต้นบักขามต้นนี้บักขามหวาน นี่ เกิดได้ใหญ่มากเห็นเลย <laughs> ตอนนี้ผมอายุ 36 <laughs> บ่ฮู้ว่าต้นนี้จักปีเนาะ ต้องไปถามผู้เฒ่าเบิ่งว่ามันจักปี ขามหวานต้นนี้คือว่าหวานนี่ แต่ก่อนเก็บไปขายอยู่หนองศาลา ขึ้นซันแล้วก็เอาไปขาย เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งข้างใน ขายเงินมาใช้ แม่ใหญ่พาไปขาย หาบขายอยู่หนองศาลา คนบ้านหนองศาลานี่ก็สิเป็นพี่น้องเพิ่นหลาย ฮู้จักเมิด บักเอ็ม บักเอ็มว่าซะ บักเอ็มหรืออีเต็มว่าจั่งซี้นะ แม่ผมชื่อเต็มเนาะ นี่ต้นมะขามหวาน ต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่ บ่ต้องห่วง จักคนสองคนโอบพุ้นละ อายุน่าสิเป็นเกือบ 100 ปีเด้อเนาะ ก็บ่มั่นใจคือกันนะครับ ผมเดาเอา แต่เกิดมาผมเห็นเลย ผม 36 เด้อ บ่ต่ำกว่า 70 อ่ะ ต้นนี้ โอ้ โอ้ บักเล็บแมว ว่าได้ถึงหน้าบักนี้